โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา sparkling vinegar tea ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้พามาติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าบ้างนะ จริงๆรายการชีวิตชีวาไม่เคยมาโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ามาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เพราะว่าได้ยินมาว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่นำมาช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของสายตานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาติดตามกันถึงความก้าวหน้า ในการทำ เลสิกหรือว่าการทำให้สายตาสั้นของเราเนี่ยกลับมาใกล้เคียงกับปกติ เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันวันนี้เรามาขอความรู้กันนะคะจากพลเรือตรีหญิง แพทย์หญิงภาวิกาธรรมโนนะคะท่านเป็นอาจารย์หมออยู่ที่ศูนย์รักษาสายตาศรีสิริโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ขาทราบมาว่าทางโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าได้เทคโนโลยีมาใหม่ คือเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องสายตา เล่าสักนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าเทคโนโลยีมันจะช่วยเรื่องของผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของสายตาสั้นสายตายาวหรือว่าสายตาเอียงได้อย่างไร มันติดขัดตรงไหนถึงต้องนำเทคโนโลยีมาช่วยในเรื่องนี้อะคะ
พื้นฐานเลยก็แล้วกันว่าคนเราเวลาที่เรามองไม่ชัดปัญหาเรื่องสายตานะคะเราก็จะต้องมีอุปกรณ์อะไรช่วยเช่นแว่นหรือคอนแทคเลนส์นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะสะดวกในการใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์หรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องการใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะเช่นอะไรบ้างคนประเภทไหนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้คอนแทคเลนส์คะ
ค่ะ พวก ค่ะหลายอย่างคนตาแห้งเองก็ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็มีความเสี่ยงที่อาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อ
อืม
หรือค่าสายตาบางค่าสายตาเช่นแบบเอียงเยอะอะไรก็ใส่บางทีก็ใส่ยากเหมือนกันนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
หลากหลายอาชีพบางคนก็ไม่สามารถใส่แว่นใส่อะไร
อาๆค่ะค่ะค่ะ
ต่างๆนะคะ ก็เลยมันก็เลยมีวิวัฒนาการของการผ่าตัดแก้ไขสายตาขึ้นมา
อย่าเป็นดาราใส่แว่นเล่นละครก็อาจจะดูไม่ค่อยงามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ต้องมาใส่คอนแทคเลนส์แต่พอใส่คอนแทคเลนส์ถ้าเกิดมีปัญหาตาแห้งก็ใส่ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้น option แรก 2อันแรกก็คือเรื่องใส่แว่น
อ่า ใช่ อืม ใช่ ใช่ตาแห้ง ค่ะ ค่ะ
กับคอนแทคเลนส์
ค่ะ
เป็น option ปกติทั่วไปแต่ถ้ามันมีข้อจำกัดอื่นก็ต้องหา
อือฮึ
option อื่นอีก
สายตายาวนี่เราจะต้องพูดว่า ยาวโดยกำเนิดหรือยาวตามอายุ
อ๋อต่างกันด้วยเหรอคะ
ใช่ยาวโดยกำเนิดนี่คือหมายถึงว่าก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความโค้งของกระจกตาไม่สัมพันธ์กับความยาวของลูกตาอย่างนั้นนะคะ
อา
ก็ทำให้มองไม่ชัดทั้งไกลทั้งใกล้จริงๆอันนี้คือเป็นมาอยู่แล้วแต่อาจจะมาแสดงอาการตอนที่อายุเยอะขึ้นแต่ถ้าสายตายาวสูงอายุหรือถ้าเรียกให้สุภาพนิดหนึ่งก็เป็นสายตายาวตามอายุนะคะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นในอายุประมาณสัก40มันเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อในตาที่ทำหน้าที่ในการปรับโฟกัสทำให้ปรับให้เลนส์มัน
อ๋ออ
ป่องขึ้น เพื่อจะมองใกล้ได้ อันนี้กล้ามเนื้อมันก็พออายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อมันก็อ่อนแรงไปตามวัยของเราอะนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องความแข็งของเลนส์อีก
อ๋อ
จริงๆเลนส์ในตาเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นตอนอายุน้อยๆ
ค่ะ
มันสามารถโป่งออกเพื่อปรับตัวเองให้เป็นเลนส์นูนเพื่อมองใกล้ได้ แต่พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยไอ้ความสามารถนี้มันก็ลดลง
อืม
มันก็ไม่สามารถป่องออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ
ก็เลยทำให้เราต้องมีแว่นสายตายาวเข้ามา
ืม อ๋ออ๋อแปลว่า
ช่วย ในเฉพาะมองใกล้นะ
กลไกของการทำให้เกิดสายตายาวมันต่างกันเนาะว่าแล้วแต่ว่ามันจะเกิดปัญหาจุดไหนอ๋อแปลว่าอย่างนั้นก็มีวิธีการในการดูแลรักษาไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วสายตาสั้นล่ะคะ
อืม จริงๆสายตาสั้นเนี่ยจะง่ายกว่าสายตาสั้นก็จะม
อ๋อี
การทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเป็นอุ๊ยเป็น30กว่าปี37กว่าปีที่เริ่มต้นเทคโนโลยี
ค่ะ
PRK ที่เป็นการยิงเลเซอร์ปรับความโค้งกระจกตาแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันยิงไปจากผิวตาพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีแผลที่กระจกตาพักฟื้นอะไรมันก็จะนาน
ค่ะ อืม
มันก็มี วิวัฒนาการต่อมาว่าเป็นเลสิกค่ะเป็นเลสิก
อาค่ะเราจะได้ยินเลสิกมานานค่ะ
ก็จะเป็น ใช่ จะมีเครื่องมือตอนนั้นเราใช้เป็นใบมีดเป็นเครื่องมือแยกชั้นกระจกตาขึ้นมาเป็นชั้นหนึ่งแล้วเราก็ยิงเลเซอร์ปรับความโค้งแล้วก็ปิดชั้นกระจกตาอันนั้นกลับเข้ามาอันนี้ก็ทำให้แบบพักฟื้นไวขึ้นวันรุ่งขึ้นก็เห็นได้เลยแต่มันก็มีข้อด้อยของมันตรงที่ว่าไอ้ตัวใบมีดเนี่ยบางทีเรากำหนดความลึกของชั้นกระจกตาที่เราจะอยากจะแยกขึ้นมาไม่ได้นี่เราอยากได้แฟลปบางๆ
ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมคะเขาก็เลยพัฒนาไปอีกว่าอาจจะถ้างั้นเป็นเอาแสงเลเซอร์มาแยกชั้นกระจกตา
อือฮึ
มี femtosecond laser ขึ้นมาก็เป็นแยกชั้นกระจกตาแต่ก็คือวิธีเลสิกตามเดิมแต่ว่าเราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
femto LASIK มันก็ยังเป็นการแยกชั้นกระจกตาขึ้นมาเป็น
ค่ะ
flap หรือเป็นฝาอย่างนั้นค่ะ
อะฮะ
แยกขึ้นมาเปิดขึ้นมาแล้วเราก็ยิงเลเซอร์แล้วก็แปะกลับ
ก็คือเปลี่ยนจากใบมีดเป็นเลเซอร์แทน
อืม ใช่ก็เป็นเฟมโตเลสิก
แต่กลวิธีการเหมือนๆกันอาค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะแม่นยำขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยังหลีกเลี่ยงไอ้พวกภาวะที่มันเกิดจากการที่เราต้องเปิดชั้นกระจกตาแทบจะ300กว่าองศาเพื่อมาเปิดมาเป็น
ค่ะ
flap แล้วปิดกลับอะค่ะเขาพบว่าเนื้อไอ้ชั้นกระจกตาที่มันแปะกลับมาเนี่ยยังไงมันก็ไม่สมานเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
อืม อืมมันเหมือนมีรอยเปิดมาแล้วอาค่ะๆ
มัน ใช่ ค่ะอันนี้เวลาก็พักฟื้นก็จะนานกว่าก็จะนานขึ้นมานิดนึงแต่ดีกว่า PRK อยู่แล้วนะคะแต่ว่าประมาณสัก7วันเราถึงจะให้ล้างหน้าอะไรต่างๆ
อืมค่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องการที่ไปมีแผลใหญ่นิดนึงอันเนี้ยเราก็จะพบว่า มันก็จะมีเรื่องของตาแห้งเรื่องของอะไรตามมาได้นานพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ในบางคนที่แบบเวลาผ่านไปเป็นแบบ
อืม
เกิน10ปีอีกเกิดไปมีอุบัติเหตุอันนี้โอกาสน้อยมากนะคะแต่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
เขาก็พบว่าไอ้ฝากระจกตาเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ได้อยู่เหมือนกัน
โอ้เหรอคะ
ค่ะแต่ก็ manage ได้นะก็คือกลับมาหาหมอหมอก็สามารถเปิดแล้วก็ทำให้มันเรียบแล้วปูกลับมาใหม่ได้
ค่ะอันนี้คือสายตาสั้น
สายตาสั้นสายตาเอียงอะไรต่างๆค่ะ
สายตา สายตาเอียงก็ใช้หลักการเดียวกัน
ใช่สายตายาวก็ได้ค่ะสายตายาวโดยกำเนิดนะสายตายาวโดยกำเนิดเขาก็เป็นทำเป็นเฟมโตเลสิกหรือเลสิกได้ก็เปิดชั้นกระจกตาขึ้นมาแล้วก็ยิงเลเซอร์ปรับความโค้งใหม่
อืม อา อ๋อ
ค่ะแต่อย่างที่บอกว่ามันก็ มีเรื่องของปัญหาเรื่องการที่เราแยกชั้นกระจกตานะคะ
ค่ะ
ก็เลยก็มีวิวัฒนาการต่อไปอีกพัฒนาการไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเป็น generation ถัดมาก่อนที่จะมาใหม่ล่าสุดจริงๆอ่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวให้อาจารย์หมอภาวิกาเล่าให้เราฟังกันต่อเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการชีวิตชีวากันต่อค่ะ
ใช่ ค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา